สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะครับ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับผมสอบ IELTS มา 14 ครั้ง ผมมาจากคนไม่เก่งอังกฤษจนกระทั่งเก่งอังกฤษนะครับ แล้วก็มาช่วยทุกคนให้เก่งอังกฤษไปกับผมนะครับผม ไม่ได้เก่งอังกฤษดี ให้สอบ IELTS ผ่านละกันนะครับ ใครอยากมาเรียน IELTS กับผมก็ add line ทักมาเลย 990 บาทต่อ skill เท่านั้น โอเค มางานขายจบไปแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับ เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้คือ ขี้เกียจอ่านหนังสือนะครับทำยังไงดีวิธีทำให้ตัวเองพลิกกลับมากลายเป็นคนขยันอีกครั้งนะครับผมมีเทคนิคยังไงนะครับ ฟังนะครับ ดีใจด้วยที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับหนุ่มสาวๆทุกคนเนี่ยผมขอยินดีกับทุกคนนะครับที่ได้เจอผมในวันนี้นะครับ นี่เป็นเคล็ดลับสุดยอดที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้แล้วมันใช้ได้จริงนะครับผมไม่เคยสอนอะไรที่มันใช้ไม่ได้จริงอยู่แล้ว โอเค มาเริ่มกันเลย เป้าหมายของเรานะครับ ถ้าคุณดูจบคลิปนี้แล้วนำไปใช้นะครับ คือพวกมึงจะขยันขึ้นทำงานที่ตัวเองมีนะครับ เสร็จทำงานที่ตัวเองมี สำเร็จนะครับผม โอเค ผมจะบอกว่ามันยากมากนะครับ ที่จะอ่านหนังสือนะครับ หรือทำงานที่ตัวเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ชอบนะครับ นี่ก็เป็นการอ่านติวภาษาอังกฤษ ติวเลข ติวเหี้ยติวหา มันจะค่อนข้างจะทรมานนะครับผมเข้าใจผมเป็นในจุดนั้นมาก่อนนะครับ มันง่ายกว่าที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ เช่นดูทีวีดูหนังดูอะไร โอเค คราวนี้ครับผมจะบอกว่าหลักๆแล้วนะครับ ผมขออธิบายก่อนว่าวิธีที่เราจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ประสบความสำเร็จดิ ที่เราจะติวหนังสือให้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมขอพูดว่าติวหนังสือละกันนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบโห อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมประสบความสำเร็จในด้านการเรียน โอเคครับ คือ 1นะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่ๆนะครับ แล้ว 2 คือเราต้องย่อย task เล็กๆในแต่ละวัน โอเคครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่คือเคล็ดลับ อันแรกนะครับ มีเป้าหมายอะไรไว้ เขียนไว้เลยนะครับ นี่คืออันข้อที่1นะครับ วิธีทำที่1คือเขียนเป้าหมายที่เราอยากได้ ตอนนั้นนะครับ ผมอยากจะสอบฟิสิกส์ให้ได้ Top of Thailand นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้เลย แล้วผมก็เขียนว่าภูผา got Physics Top of Thailand A Level นะครับ แปะไว้บนตู้เย็นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าช่วงหลังๆนี่ผมแฟนซีเลย ผมจะใส่รูปผมเข้าไปด้วย แล้วผมก็จะยืน แล้วก็เขียนภูผา got Top of Thailand A Level แล้วก็แปะรูปผมเข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะลง นิตยสารอะไร แล้วก็แปะทำเป็น artwork แปะเข้าไปครับ ใส่ Canva ง่ายๆนะครับผม คือต้องเขียนเป้าหมายออกมาให้ชัดเจนแล้วแปะในที่ที่เราเห็นทุกวันนะครับ แปะในที่เราเห็นทุกวัน ถ้ามีหน้าเราอยู่ด้วยก็จะดีมาก อย่างตอนที่ผมสอบเข้า Cambridge เนี่ย ผมเอา Cambridge แปะนะ background Cambridge จากเน็ตแปะ แล้วผมก็เอารูปผมเนี่ยแปะเข้าไปหน้ายืนอยู่หน้า Cambridge ภูผา University of Cambridge Student นะครับ แล้วแปะไว้บนตู้เย็น แปะไว้หน้าห้องนอน แปะไว้บนห้องน้ำนะครับ ทุกวันตอนเช้าเราจะเห็นทุกวันนะครับ เหตุผลที่เราต้องเห็นทุกวัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่คือเป้าหมายของกูนะเว้ยนะครับ ถ้าเราเห็นอะไรบ่อยๆอ่ะ เราก็จะซึมซับในสิ่งนั้นนะครับผม ผมยกตัวอย่างเช่น แต่คนจะไม่เชื่อนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับของสมองนะครับผม คือผมไปฟังเข้ามาอีกทีนึงแหละ ผมก็เลยลองใช้เมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วมันก็ work จริงๆนะครับ คือเขาบอกว่าแบบ ถ้าเกิดว่าเราสนใจอะไรเนี่ย พอเราขับรถไปท้องถนนเราก็จะเห็นในสิ่งนั้น เช่นสมมติว่าตอนนี้เราแบบยางรถแตกนะครับ เราขับรถท้องถนนเราก็เอ๊ะ นี่ร้านปะยางนี่หว่า หรือว่าเราปวดฟันครับ เราขับรถท้องถนนแล้ว เอ๊ะ นี่ร้านทำฟันด้วยหรือ ฮะ ยกตัวอย่างนะครับผม และใครคิดว่าไม่จริงก็บอกได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะ ลองคอมเมนต์มาดูนะ อันนี้เป็นก็เรื่องถกเถียงกันนะครับ คราวนี้ผมจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราเห็นทุกวันนะครับ มันจะย้ำสมองให้เราว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ เห็นไหมมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกว่านี่คือเป้าหมายที่เราอยากไปนะ เราจะได้ไม่แบบหลงทาง โอเค นี่คืออย่างแรกที่ต้องทำนะครับ อย่างที่สองนะ หลายคนจะบอกว่ากูทำอย่างนี้แล้วกูจะขยันขึ้นได้ไงไม่มีทางนะพวกมึงลองดูก่อนนะ ฟังให้จบก่อนนะ อย่างที่สองตั้งเป้าหมายสั้นๆทุกวันนะครับ คืออะไร ฟังนะครับผม คืองี้ คือ สมมุติว่าผมบอกว่าผมอยากไป Cambridge University นะครับผมเป็นคนไม่เก่งอังกฤษเลย นะ มันห่างมากนะครับ แกปมันห่างมากที่กูจะไปถึงตรงนู้น ซึ่งกูอยู่ตรงนี้นะ แล้วกูรู้สึกว่ากูต้องผ่านอะไรเยอะมากๆเพื่อจะไปถึงนู้น เราก็เลยท้อ แล้วก็เปิด Netflix นั่งดูดีกว่า ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนเป็น แล้วก็ขี้เกียจนะครับ แต่วิธีคือเราจะต้องตั้งเป้าหมายทุกวัน วันละนิดหนึ่ง เช่น ผมบอกว่าวันนี้ ผมจะอ่านหนังสือทำ past paper practice IELTS reading 1 อัน โอเค วันนี้นะครับ ผมก็เขียนไว้เลยปึ๊บหลับพูดวันนี้เราทำ1อันเสร็จปึ๊บปึ๊บ มาพรุ่งนี้เราจะทำ1อันครึ่งนะครับ พรุ่งนี้ทำ1อันครึ่งปึ๊บ วันต่อมาทำ2อัน เห็นปะเห็นปะโอเคนะครับ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คิดว่าตัวเองจะทำเสร็จ ทุกวัน โอเคนะครับ มันเหมือนนักต่อยมวยนะครับผม ถ้าเราต่อยมวยปุ๊บ ถ้ามันไม่โดนเนี่ย เราก็จะท้อเราก็เลิกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบต่อยบน เราต่อยปุ๊บแม่งโดนนิดนึงอ่ะกูเอาละเอาอีกเอาอีกเอาอีก เห็นไหม พยายามตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำให้มันเสร็จนะครับ เราจะมีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เทคนิคเลยนะครับผม มันเป็น common sense ที่พวกมึงรู้อยู่แล้วแหละ กูแค่มาพูดจี้จุดให้พวกมึง รู้นะ โอเค <laughs> อ่ะตั้งเป้าหมายเล็กๆทุกวันนะครับ พยายามก่อนนอนเนี่ยผมก็จะเขียนไว้เลยพรุ่งนี้กูจะทำอะไร พรุ่งนี้กูจะทำ past paper นะครับ3อัน พรุ่งนี้ก็ทำ practice reading 1 อัน listening 1 อันนะครับ writing ทำ2อัน อะไรแค่เขียนเขียนไปนะครับ แล้วพยายาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราทำได้ 1 อัน วันนี้พรุ่งนี้เราทำ อันครึ่งได้ไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ยังย้ำย้ำเดิมๆไปก่อน แต่ต้องทำทุกวันนะครับ นี่คือ หลักการเลย คือมึงต้องทำทุกวัน แล้วมันจะกลายเป็น routine แล้วมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นในการเพิ่มปริมาณเข้าไปเรื่อยจนกระทั่งแบบเฮ้ย แบบมัน1เดือนจบปุ๊บเราก็โอ้กูทำไปเยอะมากเลยเนี่ยนะจากการตั้งเป้าหมายเล็กทุกวัน โอเคนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ การตั้งเป้าหมายของเรานะครับ ต้องอย่าเป็นเวลา คืออะไรครับ คือ เมื่อก่อนเนี่ย ผมบอกว่าผมจะอ่านหนังสือ1ชั่วโมง โอเค ผมจะอ่านหนังสือ1ชั่วโมง วันนี้1ชั่วโมงนั่งอ่านหนังสือ มันจะไม่ effective เท่าเราตั้งเป็นจำนวน สิ่งที่เราจะทำได้จำนวน past paper จำนวน IELTS reading จำนวน IELTS listening นะครับ1ชั่วโมงกับ1 IELTS reading มันไม่เหมือนกันนะเว้ย1ชั่วโมงคือมึงอาจจะเปิดโทรศัพท์ดูนะภายใน1ชั่วโมงนั้นนะอาจจะไปแดกน้ำดูนู่นดูนี่อ่ะครบ1ชั่วโมงละเลิก เห็นไหมครับ มันไม่ได้นะครับ เราควรจะตั้งเป็น IELTS reading 1 อัน ถ้าเราทำ IELTS reading 1 อัน นะ เราจะไม่คิดว่ากี่ชั่วโมง เราจะคิดว่าเมื่อไหร่กูจะเสร็จนะครับเพราะพอเราคิดอย่างนั้นน่ะ มันจะรู้สึกว่า เออ กูต้องทำให้เสร็จแล้ววะ เห็นปะ เนี่ยครับ คือเคล็ดลับนะครับทำเป็นเขาเรียกว่า piece rate ไม่ใช่แบบ time rate นะ อย่าตั้งเป้าหมายเป็นเวลานะครับ ตั้งเป้าหมายเป็นจำนวนนะครับผม โอเค ถัดมานะครับ ข้อสุดท้าย อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับสอง step ที่สำคัญสุดๆก็คือตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้ เราย่อยให้มันเล็กๆ โอเคนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้เป็นคน ประหยัดนะครับ ประหยัดยังไง ฟังนะครับ ฟัง คือสิ่งที่แพงที่สุดในชีวิตของเรานะครับ คือ อะไรครับ Netflix นะครับ Disney Hotstar นะครับ WeTV นะครับ พวกวิดีโอ คอนวิดีโอแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ มันค่อนข้างจะเสียเวลาเรามากนะครับ แน่นอนว่า Netflix เนี่ย พวกมึงอาจจะบอกว่า โอ้โหเดือนละ400ใช่ไหม มันไม่แพงนะ มึงก็ subscribe อยากดูอะไรก็ดูนะครับ แต่สิ่งที่เราจะเสียไปคือเวลาที่มึงจะต้องมานั่งดูทุกวัน เพราะว่ามันง่ายในการเปิดไง ถูกไหม ถ้าเกิดว่ามี Netflix อยู่ในคอมอ่ะ มันง่ายมากที่จะแบบ วันนี้เหนื่อยจังเลยว่ะมาเปิดเบียร์นั่งแดกดู Netflix ใช่ไหมครับแปะเปิดโค้กมานั่งแดกดู Netflix นะครับก่อนนอนนะครับ มันจะเสียเวลานะครับทุกคน ถ้าเราไม่มี Netflix ตั้งแต่แรกนะ เราก็จะไม่เสียเวลากับการดู Netflix เลย โอเคนะครับ นะครับ คืออย่าไป subscribe พวกไอ้วิดีโอ streaming platform นะครับ ถ้าพวกมึงไม่มี มันก็จะไม่เสียเวลาดู โอเค ไม่ใช่ไปไม่มีแล้วไปดูหนังเถื่อน ไม่เอา ไม่เอาเลยนะเว้ย โอเคนะนี่คือเคล็ดลับของผมนะครับ สรุปให้ฟังนิดนึงตั้งเป้าหมายใหญ่เขียนออกมาครับ วางในที่ที่เราสามารถเห็นได้ทุกวันนะครับ 2 ก็คือตั้งเป้าหมายทุกวันมาเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้แล้วทำสำเร็จนะครับ มันจะช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไปทำต่อไป โดยที่มีเป้าหมายใหญ่เป็น main goal นะครับ โอเค วันนี้จบแล้วนะครับกับคอนเทนต์ดีอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม คอนเทนต์ดีอย่างนี้มีทุกวันนะพยายามให้มีทุกวันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเรียน IELTS กับผม 990 บาทเท่านั้น add line ทักมาเลยนะครับ IELTS ที่จริงใจ IELTS ที่ตรงประเด็นนะครับผมถ้าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ กด sub ด้วยนะ กด sub โอเค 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 เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย